สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ วันนี้มาเจอกับน้องเพนเน่อีกเช่นเคยค่ะ ในช่วงบ่ายๆเนาะ โอ้ยน้องเพนเน่ สวัสดีทุกคนหน่อยค่ะ อย่าอุ้มมือนะคะ เออเหอ วันนี้โอ้โหเบิ่งชุดเพิ่นค่ะทุกคน โอ้ย อันมือนี่จับสุดจับหยังเอ้ย <laughs> เด็กน้อย เออ เห็นนะหมวก หนูใส่หมวกแล้วก็ใส่ชุดน่ารักไหมคะ ว้าย <laughs> ว้าย ว้าย อย่าอมมือสิ อย่าอมมือ แม่ไม่ให้อมมือนะคะ นะคะ น้องเพนเน่คนสวย น่ะ ว้าย มันยังบัดนี้ค่ะทุกคน พูน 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 พูนนะ โอ้ย มันยังเนาะบัดนี้ค่ะทุกคน <laughs> อารมณ์ดี ตื่นมาอารมณ์ดีค่ะ อ่ะ พูดกับท่านผู้ชมแล้ว อ่ะ ลองพูดกับท่านผู้ชม อ่ะ เอ๊ะ จะพูดอะไรกับท่านผู้ชมคะ ฮะ ฮะ เอ้ย เอ้ย สวัสดีค่ะ เอ้ย แม่บอกว่าบ่ให้ดูดมือ <laughs> มึงนะคือคน เผลอบ่ได้เด้อค่ะนี่ ซื้ออะไรมาให้เพิ่นดูด เพิ่นก็บ่ดูด อันหัวจุกเห็นไหมคะ เอามาให้ดูดก็บ่ดูด บ่ เฮ้ย มาหน่อยเอ้ย มาหน่อยเพนเน่ มาหน่อยเพนเน่เอ้ย เฮ้ย เพนเน่ตาแป๋ว เพนเน่ตาแป๋วค่ะ เออ ว้าย ว้าย หนูมาทักทายตอนบ่ายค่ะ เอ้ย เอ้ย เห็นนะ เอ้ย วันนี้คุณพ่อไปนาเหมือนเดิมค่ะ ไปเอาข้าวขึ้นเล้าช่วยน้านกนะคะ มื้อนี้เพิ่นกอกข้าวค่ะทุกคน กอกข้าวให้เขา ยังอยู่ในช่วงเทศกาลนะคะ ตากข้าวแล้วก็เอาข้าวขึ้นเล้า ช่วงเกี่ยวข้าวอยู่นะคะ ก็ไปซอยพี่น้องทุกคนนะคะ ซอยผู้นั้นผู้นี้นะคะ เออ เออ คุณน่ะ อะไรลูก ลูกจะกินชุดไม่ได้นะ เออ จะกินชุดไม่ได้นะลูกนะ เออ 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 คุณน่ะ